Day long, I'm addicted like it's wrong. I want it all day long. I'm addicted like it's
What you gonna, what you gonna do with that dessert? Do what, do what, dee da, dee da, do da, do what, do da, dee da, do da, do da, do what, do da, dee da.
สวัสดีครับพี่ๆแฟนเพจนะครับที่ติดตามผลงานผมอยู่นะครับวันนี้ผมอยู่ในรถ บี เอ็ม เนี่ย ห้าสองศูนย์ ไอ นะครับแต่ไม่ใช่ตัวใหม่นะฮะเป็นตัวเก่านะฮะต้องบอกเลยว่าใครว่ารถรุ่นนี้เปลี่ยนหน้าจอระบบ Android ไม่ได้นะฮะเปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันว่าหลังจากติดตั้งนะครับในส่วนของจอตรงรุ่นระบบ Android นะฮะใน บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ไอ คันนี้แล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะคันนี้ติดตั้งในส่วนของจอตรงรุ่น ไม่เพียงเท่านั้นตั้งในส่วนของ ชุดลำโพงเฮิร์ตนะฮะคู่หน้าคู่หลังนะครับไม่ได้ใส่ในส่วนของตัวลำโพงตรงรุ่นนะฮะเปลี่ยนเป็นลำโพงเฮิร์ตหน้าหลังนะครับเดี๋ยวเป็นแบบไหนอย่างไรเราไปชมกันดีกว่าแล้วคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยเป็นแบบไหนไปฟังกันครับ ครับอันนี้คือเราติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะกับหน้าจอตรงรุ่นนะครับ ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ไอ นะฮะ นี่ครับ ใครว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเปลี่ยนหน้าจอไม่ได้เปลี่ยนได้ครับใส่จอตรงรุ่น บี เอ็ม เลยนะครับไม่มีการตัดต่อสายนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะตรงส่วนนี้ก็คือหน้าตาเมนูไอคอนเนี่ยบอกเลยหรูหรามากๆเลยครับอย่างกับ มากับรถ บี เอ็ม รุ่นใหม่ๆเลยนะครับเพราะว่าจอ บี เอ็ม รุ่นใหม่ตอนนี้ก็ไอคอนเมนูก็ถ้าจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ นี่ฮะ ดูความสวยงามลงตัวนะครับนอกเหนือจากนั้นยังเป็นระบบ Android นะฮะสามารถที่จะใช้งานนะครับระบบออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับสามารถดาวน์โหลดได้รวมถึงการใช้งานแผนที่นำทางอย่าง Google Maps นะครับคุณลูกค้าก็สามารถใช้ได้ด้วยนะฮะในรถรุ่นนี้นะครับ ครบเลยไว้ง่ายนะเล่นไฟล์หนังไฟล์เพลงข้อดีของจอตัวนี้นะฮะคือมันมีมี ยู เอส บี มาให้คุณลูกค้าใช้เนี่ยถึงสองพอร์ตด้วยกันนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องว่าเสียบไปอันนึงแล้วจะไม่พอใช้นะฮะ พอแน่นอนนะครับมาให้ถึงสองพอร์ตเลยนะฮะเนี่ยครับก็ใช้งานแผนที่นำทาง Google Map ได้นะครับนอกเหนือจากนั้นยังใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ YouTube นะฮะหรือการดาวน์โหลดแอปต่างๆผ่าน Play Store นะฮะถือว่าครบครันมากๆนะครับในส่วนของตัวลำโพงเนี่ย ก็อยากจะเปิดเสียงให้ฟังนะฮะแต่ ผมกลัวโดนลิขสิทธิ์นะฮะเพราะว่าโดนไปหลายคลิปแล้วน่าดูเลยนะครับแต่ว่าบอกได้เลยว่าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเสียงดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ confirm ฟันธงเลยนะฮะ นี่ตอนนี้เข้าแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับเข้าในส่วนของ YouTube มาแล้วนะฮะเดี๋ยวลองกด สักอันหนึ่งนะฮะ เอาที่มันไม่ใช่เพลงแล้วกันจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ เนี่ยฮะ ภาพเต็มจอเลยนะครับ คมชัดมากๆนะฮะ กดข้ามโฆษณา ครับ หน้าจอเป็นระบบทัชสกรีนนะฮะสัมผัสได้หมดนะฮะดูความคมชัดครับบอกเลยว่าชัดมากนะครับ เพราะว่าจริงๆรถรุ่นนี้เนี่ย หาเปลี่ยนหน้าจอแบบนี้ยากละนะครับแล้วก็การใช้งานก็จะเหมือนกับรถ บี เอ็ม เปลี่ยนจอนะฮะก็คือระบบเดิมของตัวรถก็ยังอยู่นะครับเดี๋ยวผมลองกดกลับมาในส่วนของระบบเดิมของตัวรถนะฮะ อ่าฮะ ปึ๊บปั๊บ อ่ะอันนี้ก็คือระบบเดิมของตัวรถนะครับ แล้วก็เลือกมัลติมีเดียต่างๆเล่นได้เหมือนเดิมนะฮะแต่อันนี้เสียงมันก็เข้าออก เหมือนอ่ารถรุ่นใหม่ๆของ บี เอ็ม นะฮะแล้วใช้งานได้ตามปกตินะครับอันนี้คือความเจ๋งนะครับของเขานะฮะ นี่ผมลงไปดูในส่วนของ เพลงนะฮะอันนี้เป็น ยู เอส บี ของลูกค้า เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามีเพลงอะไรที่ผมพอเล่นได้บ้าง นะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อ่าฮะ อันนี้มันอยู่ในอัลบั้มอะไรเอ่ย ปั๊บนะครับ ปึ๊บ ยู เอส บี นะครับ นี่ ดูทรงแล้วผมว่า น่าจะติดลิขสิทธิ์ทั้งนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมขอลองฟังดูก่อนนะครับ อ่าฮะ นี่ นี่ฮะรายละเอียดมาดีเลยนะฮะ นะฮะผมว่าแค่ดนตรีขึ้นผมก็น่าโดนลิขสิทธิ์แล้วครับ <laughs> นะฮะ อ่าฮะก็อยากบอกครับอยากบอกว่าเปลี่ยนลำโพงแล้วเสียงดีแน่นอนนะรถ บี เอ็ม รุ่นนี้เปลี่ยนลำโพงได้อ่าบอกงี้รถ บี เอ็ม รุ่นนี้เปลี่ยนลำโพงได้นะครับเปลี่ยนจอได้นะฮะสำหรับคนที่ใช้รถรุ่นนี้บอกได้เลยว่าต้องเปลี่ยนต้องมาติดนะฮะจอ Android ที่ทัชสกรีนได้แบบนี้นะฮะใช้งาน Google Map ดู YouTube ได้นะครับรวมถึงอยากได้ระบบเสียงที่ดีแบบนี้นะฮะมาได้เลยนะครับต้องเปลี่ยนนะฮะบอกได้เลยเจ๋งมากๆครับ ครับเป็นไงบ้างนะฮะกับรถ บี เอ็ม นะฮะคันนี้ที่ติดตั้งจอตรงรุ่นระบบ Android เนี่ยใครๆก็บอกว่ามันไม่น่าเปลี่ยนได้นะฮะแต่คันนี้ทำไปแล้วนะครับก็คือจอตรงรุ่นที่ใช้งานได้ครอบคลุมมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นไฟล์หนังไฟล์เพลงแบบ Full เอช ดี นะฮะ เอ็ม เค วี หนึ่งพันแปดสิบ รวมถึง ดู YouTube นะฮะใช้ Google Map และก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับรวมถึงตัวลำโพงที่ตรงรุ่นแบบนี้เนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็ให้ในส่วนของรายละเอียดเสียงเนี่ยดีเลยนะครับอ่าสำหรับคุณลูกค้าที่ใช้รถ บี เอ็ม รุ่นนี้และอยากทำแนะนำนะทำได้เลยนะครับทุกอย่างเป็นปลั๊กสำเร็จไม่มีการตัดต่อสายตัวรถนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามและ Subscribe เพจให้ผมด้วยนะครับ